ให้อาหารปลาดุกอุยวันที่เจ็ดครับ เช้านี้วันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน อุณหภูมิบนอากาศประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา ลมแรงมาก ลมแรง ลมค่อนข้างแรงมากเช้านี้ ตอนนี้ แปดโมงครึ่งนะครับ ให้อาหารสายนิดนึง เพราะว่าถ้าเช้ามากน้องไม่ค่อยกิน ตอนนี้ที่พบที่เห็นชัดๆเลย น้องปลาดุกอุยตุยไปสองตัวนะครับ จากแปดร้อยตัวเท่าที่เห็นนะ แต่ว่าถ้ามีแบบโดนนกโดนอะไรกินอย่างเงี้ย เราก็ไม่เห็นได้ แต่ตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือตุยไปแปดตัว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตุยไปสองตัว ตอนนี้ก็เริ่มกินอาหารดีเรื่อยๆ เดี๋ยวครบ ครบสิบวัน เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักน้องดูกัน จากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับ เห็นได้ค่อนข้างชัดเลยว่า ขนาดตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลย แล้วก็กินอาหารก็ดีขึ้นด้วย แต่น้ำก็รู้สึกว่า น้ำจะเริ่มมีฟองอากาศมีอะไร รู้สึกได้ถึงความแปลกแตกต่างขึ้นมานิดหน่อยละ เราก็ต้องประเมินน้ำด้วยนะครับ ถ้าน้ำมันค่อนข้างที่จะสกปรกมากเราก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายน้ำ โอ้ยลมเย็น ลมแรงมาก ดูดิ ลมหนาวดิ แต่ก็ดีนะครับ ไม่ร้อน ไม่ทำให้น้ำร้อน แต่ก็ถ้ามันเย็นเกินไป น้องก็อาจจะตุยได้ แต่ความสูงของน้ำที่ผมใช้ประมาณสัก ตอนแรกอยู่ประมาณ แปดสิบ เซน ตอนนี้มันลดลงไปนะครับ น้ำลดลงไปประมาณสัก สิบ เซนได้ อาจจะปิดท่อไม่ดีครับ ปิดท่อน้ำทิ้ง ปิดท่อระบายน้ำไม่ดี น้ำลดลงไปเยอะเลย โอเค เช้านี้ก็ประมาณนี้